สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเรียนกันมาเมื่อเช้านี้3คาบรวดเลยนะคะ เหนื่อยกันหรือเปล่า ทีนี้นะคะคาบที่3คาบที่4ของครูนะคะ เป็นวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นเดี๋ยววันนี้นะคะครูตุ่มนะคะจะให้นักเรียนไปเรียนรู้นะคะ วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอยู่มากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการรับเข้าข้อมูลนะคะ เช่นเมาส์นะคะ คีย์บอร์ดนะคะ สแกนเนอร์ หรือแม้แต่กล้องถ่ายภาพในโทรศัพท์นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ในการรับเข้าข้อมูลนะคะ และเราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะคะ ให้อุปกรณ์เหล่านี้มันอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ สามารถใช้งานไปได้นานๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปนะคะ ไปดูวิดีโอ การดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะ คอมพิวเตอร์
การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จะช่วยให้ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นาน โดยอุปกรณ์แต่ละชนิดจะมีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันออกไป แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาถึงวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชนิด เราลองไปทดสอบความรู้เบื้องต้นในการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ของน้องๆกันก่อน ผ่านกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ค่ะ น้องๆลองดูสิคะว่าภาพใดต่อไปนี้ คือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการใช้งาน และดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คลิกเลือกภาพที่น้องๆเห็นว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องได้เลยค่ะ เต้ยกับพัดนำแผ่นซีดีมาร่อนเล่นเป็นจานบิน เต้กระแทกเมาส์กับโต๊ะซ้ำๆ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของพี่ไอทีล้มป่วยจากการใช้งานของเด็กๆที่ไม่ค่อยได้ดูแลรักษา และใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างไม่ระมัดระวังครับ ก่อนที่จะมีเพื่อนๆของพี่ไอทีล้มป่วยไปมากกว่านี้ วันนี้พี่ไอทีจึงอยากจะมาประชาสัมพันธ์วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธี เพื่อให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างพวกเราช่วยอำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนให้น้องๆไปได้นานๆยังไงล่ะครับ
จอภาพ จอภาพ ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลออกมาในรูปของภาพหรือข้อความ ซึ่งมีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่นำมือไปจับหรือแตะที่จอภาพ ระวังไม่ให้วัตถุหรือน้ำไปโดนจอภาพ ไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ เพราะอาจทำให้สีจอภาพเพี้ยน ทำความสะอาดจอภาพ โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้ง แล้วจึงเช็ดทำความสะอาดจอภาพ และหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ผ้าคลุมจอภาพไว้ทุกครั้ง เพื่อป้องกันฝุ่นละออง แป้นพิมพ์ ทำหน้าที่รับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ มีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่เคาะหรือกดแป้นพิมพ์แรงๆ ระวังไม่ให้น้ำหกลงบนแป้นพิมพ์ ไม่ควรกินอาหารขณะใช้งาน เพราะเศษอาหารอาจอุดตันทำให้ปุ่มไม่ทำงานได้ และหมั่นทำความสะอาดแป้นพิมพ์อยู่เสมอ อย่าให้ฝุ่นจับ เมาส์ทำหน้าที่ชี้ส่วนต่างๆบนจอภาพ มีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ วางเมาส์ไว้ที่แผ่นรองเมาส์เมื่อใช้งานทุกครั้ง ไม่แกะลูกกลิ้งออกมาเล่น ทำความสะอาดบริเวณลูกกลิ้งของเมาส์ อย่าเคาะเมาส์กับพื้นแรงๆ และระวังไม่ให้ตกกระแทกพื้น เคส คือส่วนที่บรรจุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผนวงจรหลัก หน่วยความจำ ซึ่งมีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่ตั้งเครื่องไว้บริเวณที่มีแดดส่องถึง ควรให้เครื่องอยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ และระมัดระวังไม่ให้น้ำหรืออาหารหกใส่ตัวเครื่อง วิธีการดูแลรักษาเครื่องขับแผ่นซีดีมีดังต่อไปนี้ ไม่กดปุ่มเปิดหรือปิดเครื่องติดๆกัน ใช้แผ่นซีดีที่สะอาดไม่มีรอยขีดข่วน และหมั่นใช้น้ำยาล้างหัวอ่านเครื่องขับแผ่นซีดีเป็นประจำ วิธีการดูแลรักษาแผ่น CD-ROM มีดังต่อไปนี้ ระวังไม่ให้เปียกน้ำ ระวังที่ร้อนจัด ไม่ใช้มือจับบริเวณด้านหน้าของแผ่นซีดี และไม่ขีดเขียนหรือขีดข่วนลงบนแผ่นซีดี ไม่งอแผ่นซีดี เพราะอาจจะทำให้แผ่นซีดีมีโอกาสแตกหักได้ง่าย และเก็บแผ่นซีดีไว้ในกล่องเพื่อป้องกันฝุ่นละออง วิธีการดูแลรักษาเครื่องพิมพ์มีดังต่อไปนี้ ปิดสวิตช์เครื่องพิมพ์ทุกครั้งหลังใช้งาน เมื่อมีกระดาษติด อย่าดึงหรือกระชากกระดาษออกด้วยตนเอง ควรแจ้งคุณครูผู้ดูแลทราบ และนำผ้ามาคลุมทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อป้องกันฝุ่นละออง
นอกจากน้องๆแต่ละคนจะต้องระมัดระวังการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดแล้ว เรายังควรมีข้อตกลงในการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร่วมกันอีกด้วย เพื่อให้คนอื่นๆสามารถใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่อจากเราได้ในสภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งก็ได้แก่ ช่วยกันดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และไม่เคลื่อนย้ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หากเกิดปัญหาการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อย่าพยายามแกะหรือซ่อมด้วยตัวเองนะครับ ให้น้องๆแจ้งคุณครูผู้ที่ดูแลทราบจะดีที่สุดครับ
ช่วงฉายเดี่ยว
หลังจากนะคะที่นักเรียนแต่ละคนนะคะได้ไปดูวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะ มีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร มีข้อห้ามอย่างไรนะคะ ห้ามโดนน้ำห้ามโดนฝุ่นนะคะ เวลาเราเช็ดเราถูนะคะ เราต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ทีนี้ครูจะมาทดสอบสิคะว่าที่นักเรียนได้ดูไปเนี่ยใครสามารถจำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ10ข้อนะคะ เดี๋ยวไปลองทำกันดูเลยนะคะ ข้อสอบนะคะ10ข้อ และสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จบลงนะคะด้วยเพียงเท่านี้นะคะ เพราะวันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ่มก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ